ปัญหาสุขภาพของผู้คนปัจจุบันเนี่ยนะคะอาจจะมาจากในหลายปัจจัยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็คือปัจจัยทางสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตการงานนะคะรวมถึงพฤติกรรมความเชื่อหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็จะส่งผลต่อสุขภาพทั้งสิ้นค่ะซึ่งทางการแก้ปัญหานั้นนะคะจะต้องผลักดันให้คนทุกกลุ่มในสังคมเข้าถึงการบริการของภาครัฐเพื่อที่จะมีการดูแลรักษาสุขภาพนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
การใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนทุกวันติดต่อกันวันละไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน คืออีกหนึ่งพฤติกรรมที่คนยุคนี้ทุกกลุ่มในสังคมต่างเป็นกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งในด้านสุขภาพนั้น การใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนติดต่อกันเป็นเวลานาน ย่อมส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพของดวงตาหรือนิ้วมือ ตัวอย่างของการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่บ่งชี้ว่าปัจจัยสังคมกำหนดสุขภาพของแต่ละบุคคลที่อาจมาจากปัจเจกบุคคล ได้แก่วิถีชีวิต พฤติกรรม ความเชื่อ หรือมาจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัว ได้แก่วัฒนธรรม เศรษฐกิจการเมือง การศึกษา หรือมาจากระบบบริการสุขภาพ ความเท่าเทียม ชนิดและระดับการบริการ ปัจจัยทั้งหมดล้วนส่งผลต่อสุขภาวะของผู้คนในสังคม ดร.สุวจีกู๊ด ผู้ประสานงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพ และปัจจัยกำหนดสุขภาพทางสังคม องค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียใต้และตะวันออก กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาสุขภาวะที่เกิดจากปัจจัยสังคม ไม่ใช่เพียงแค่ให้ความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักเท่านั้น
งานพัฒนาผู้นำเพื่อการส่งเสริมสุขภาพของเราเนี่ยทำเพื่อให้เขาเกิดความคิดอย่างมีระบบที่จะมองทั้งปัจจัยทางสังคม ปัจจัยทางบุคคล ปัจจัยทางชุมชน เป็นตัวตั้งที่จะไปแก้ไขเงื่อนไขที่ทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพกับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องติดต่อโรคไม่ติดต่อนะคะ และผู้นำเองเนี่ยจะต้องมีการพัฒนา โครงสร้างที่ยั่งยืนเพื่อการพัฒนาสุขภาพของประเทศ
ปัจจุบันทั่วโลกต่างตื่นตัวต่อจำนวนผู้ป่วยจากโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันยังเป็นเรื่องการบริโภค เช่นบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรืออาหารที่ไม่เอื้อต่อสุขภาวะ ทำให้การป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และการสร้างเสริมสุขภาพ เริ่มกลายมาเป็นระบบสุขภาพที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ จากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นสาเหตุของการตายหลักในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกในทศวรรษหน้า อีกทั้งการดูแลรักษายังต้องใช้ต้นทุนจำนวนมหาศาล
ทำยังไงให้เกิดระบบการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณที่ยั่งยืนนะคะ อย่างกระบวนการของสสสหรือว่า มูลนิธิต่างๆที่ทำงานเรื่องส่งเสริมสุขภาพในสิงคโปร์ในเกาหลีในประเทศอื่นๆที่เข้ามาร่วมประชุมกับเราครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ประเทศอื่นที่ยังไม่ได้ทำการทำงานแบบนี้เนี่ยได้มีศักยภาพเพิ่มขึ้น
การสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงระบบการสร้างเสริมสุขภาวะ ต้องทำควบคู่ไปกับการดูแลตนเองของปัจเจกบุคคล การเลิกพฤติกรรมซ้ำๆที่กระทำติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จึงจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน